ประชุมเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันนะคะ แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ อากาศหนาวมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ อากาศหนาวนะคะ ขึ้นมาบนรถก็ดีหน่อยนะคะ ที่รถเรามี car seat เราเออ car เราจะมีอ่าเบาะเราจะมีเอ่อปุ่มปรับความร้อนนะคะ ก็ทำให้อุ่นขึ้นมานิดหน่อยค่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าคุณพ่อบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปแวะที่ซื้อของนิดหน่อยนะคะ ค่อยกลับบ้านนะคะ ก็จะอ่าไปแวะประมาณน่าจะประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาก็กี่ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เวลาตอนนี้นะคะสองทุ่มเออสามทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะ ตอนนี้เวลาสองเอ่อสามทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะ เพื่อนๆก็นะคะทักทายเพื่อนๆยามค่ำๆแบบนี้นะคะเพิ่งกลับจากประชุมที่สมาคมนะคะ ตกลงแล้วก็ยังเปิดสอนไม่ได้นะคะ ทุกคนคะนะคะ ต้องรอไปอีกนะคะ รอไปอีกนะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดการเรียนการสอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ประชุมครั้งต่อไปก็วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะคะ ก็หวังว่าเดือนหน้าจะมีความเป็นไปได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดสอนเหมือนเดิมนะคะนะคะ
So, which Fred Meyers do you want to go to?
The one close to our house. What do you think?
The one over there or the one over by Costco?
Uh, either one. The one over here and over there is fine.
Okay. They're
The or the one in Costco, nearby Costco.
the one by Costco? It's closer.
Uh-huh. Okay. Okay.
Okay.
อ๋อจะไปที่ห้างที่มันใกล้บ้านที่สุดนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็นะคะก็รู้สึกว่าอ่าไม่ได้เป็นตามความคาดหวังไว้นะคะว่าจะเปิดการเรียนการสอนได้นะ ทุกคนก็ผิดหวังนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะก็ทำงานของเราต่อไปนะคะก็ ก็รอวันที่จะได้กลับมาสอนนักเรียนอีกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สู้ๆนะคะ Oravee สู้ๆนะคะ แม่บ้านสายอึดค่ะทุกคนนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะว่าฝากไลฟ์สไตล์ของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับ Oravee Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ love love ค่ะ I love you.